ผู้ที่ถือบัตรคนพิการตรวจเช็คด่วน รัฐโอนให้แล้ว เก้า ธันวาคม หกแปด เงินเข้าแล้ว ดีใจด้วย สวัสดีนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ข้าวแจ้งข่าวเล่าเรื่อง ซึ่งทางช่องนำข้อมูลสาระดีๆจากมาตรการของรัฐมาฝากกับพ่อพ่อแม่แม่พี่น้องประชาชนทุกท่านนะคะ ตรวจสอบเงินคนพิการรัฐบาลโอนเงินเข้าบัญชีแล้ว เก้า ธันวาคม หกแปด คือวันนี้นะคะ เบี้ยผู้พิการ รับเงินสูงสุด หนึ่งพัน บาทโอนเข้าบัญชีแล้วคือ เก้า ธันวาคม สองห้าหกแปด รัฐบาลโอนเงินช่วยเหลือผู้พิการ ด้วยการจ่ายเบี้ยผู้พิการประจำเดือนธันวาคม สองห้าหกแปด ก็คือวันนี้นะคะ ผู้พิการที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปรับเบี้ยยังชีพจำนวน แปดร้อย บาท และสามารถกดเงินเพิ่มจากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจนอีก สองร้อย บาท รวมเป็นเงินที่ได้รับคือ หนึ่งพัน บาทต่อเดือนนะคะ และผู้พิการที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีรับเบี้ยยังชีพจำนวน หนึ่งพัน บาท ผู้พิการที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปแต่ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้รับเบี้ยความพิการ แปดร้อย บาทค่ะ และการขึ้นทะเบียนคนพิการรายใหม่ สำหรับผู้พิการรายใหม่สามารถติดต่อขึ้นทะเบียนคนพิการได้ที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.ซึ่งตั้งอยู่ที่ศาลากลางจังหวัดในทุกจังหวัดหรือพื้นที่กรุงเทพมหานครติดต่อได้ที่กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ศูนย์บริการคนพิการกรุงเทพมหานครค่ะ ก็ดีใจกับผู้พิการนะคะได้รับเบี้ยยังชีพคนละ หนึ่งพัน บาทสำหรับ อายุ สิบแปด ปีขึ้นไปและต่ำกว่า สิบแปด ปีก็ได้รับ หนึ่งพัน บาทเท่ากันนะคะ และวิธีการลงทะเบียนผู้พิการรายใหม่ต้องเตรียมเอกสารสำคัญดังนี้ เอกสารรับรองความพิการจากแพทย์ตัวจริง สำเนาบัตรประชาชนสูติบัตรคนพิการและผู้ดูแล สำเนาทะเบียนบ้านรูปถ่าย บัญชีธนาคาร จากนั้นยื่นที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดหรือพมจ.นะคะ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรืออบต.เทศบาล หรือผ่านแอปไทยดีและทางรัฐ เพื่อขอรับบัตรประจำตัวคนพิการและสิทธิสวัสดิการอื่นๆต่อไปนะคะ ซึ่ง